เรายังอยู่กับ milsim otpm ตอนนี้ ที เอ็ม ซี ยึดโซนฝั่งขวาแล้ว อันนี้เป็น part ที่สองแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ดู part ที่หนึ่งกลับไปดูก่อน นะตอนนี้ก็สู้อยู่ระหว่างตึกสองตึกแล้วครับ แต่ละฝ่ายจะมีกล่องจุดเกิดของแต่ละฝ่ายนะครับ ใครตุยก็กลับไปเกิดในจุดที่กล่องที่เขาวางไว้ครับ กล่องอันนี้แหละครับ กดปุ่มสิบวิเดี๋ยวก็เกิดใหม่ ผู้จัดเขาดูอัดอั้นนะเนี่ย ลองไปเปลี่ยนมุมอื่นเล่นบ้าง เอ๊ะ ใครอยู่ข้างหลัง อ๋อ ไปหยิบเก็บโล่ โดนแล้วก็กลับไปกดปุ่มเกิดใหม่ จากตรงนี้ก็แค่ยื้อไปยื้อมาแหละครับ ลุยกันยากมาก ฝั่งนู้นเขามีกล่องเกิดอยู่ตรงนั้นแหละครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แล้วก็ทำได้แค่ไม่ให้เขาบุกเข้ามาเท่านั้นเอง ตอนนี้ใน milsim ก็กินระยะเวลาไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วครับ บางคนก็ออกไปกินข้าวกันแล้ว แล้วก็สามารถกลับมาเล่นเข้ามาใหม่ได้นะครับ และขอบคุณผู้จัดทาง otpm นะครับที่ได้เชิญผมมาในวันนี้ ก็เป็น milsim ที่สนุกอีกแห่งหนึ่งนะครับ ไว้ทางผู้จัดเขาจัดมาใหม่แล้วผมก็จะมาอีกรอบครับ